ฮึบ โอเค J มานะดอกนี้ฮึบแล้วหน้าเขียวมา468บาทแล้ว K กับ10มา672บาทฮึบแล้วหน้าแดงมาดอกนี้เยเค 4,500 เอาลึกจัดแล้ว Y มาต่อโอ้โห เฮ้อคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ20ปีขึ้นไปนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เกมสาวถ้ำกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามากันที่ทุน81บาทนะฮะก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันนะครับผมยาวๆกันไปนะฮะก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายก็ได้นะฮะและตอนนี้ก็ได้ไปบาท50นะมีต่อหรือเปล่าฮึบดอกนี้มานะ Q กับ J มาบาท75ลงมาต่อได้10มานะฮะได้มา8บาทลงมาต่อได้อีกไหม Q กับ K มานะ9บาท75ลงมาต่อได้ J ไปอีกนะฮะ15บาทลงมาอีกฮึบหน้าเขียวมานะ37บาท50แล้วลงมาอีกได้ K กับหน้าม่วงมา72บาทไวเข้าฮึบหน้าชมพูมาเย็ดเคดอกนี้โอ้โห1,260เย็ดเคมาแต่วันมาอย่างไวไปอย่างว่องอย่างชอบเลยนะครับผมมาถึงได้มา1,400โอ้โหอะไรวะเนี่ยแม่เอ้ยทีเด็ดเลยเพิ่ม bet แม่มเลยแล้วกันไหนๆก็มาเร็วขนาดนี้นะตอนนี้ก็อยู่กันที่ bet 10บาทนะครับผมไปกัน J นะ J ไปก่อนได้มา1บาทลงมาต่อ10มาต่อนะ Y เข้าฮึบดอกนี้ K มาชุดใหญ่เย็ด K ดอกนี้3,456เอาเรื่องจัดนะครับผมโอ้โห รวมเป็น3,469นะโอ้โหอย่างชอบเลยนะโอ้โห เพิ่ม bet ต่อเลยแล้วกันนะไปที่ bet 30แล้วกันนะตอนนี้คือหน้าเขียวมาแล้วแน่ๆนะฮะแล้วตอนนี้ลุ้น scatter นะว่า scatter จะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าฮือขอหน่อยขอหน่อยเข้าหน่อยลูกเข้าหน่อยลูกมาหน่อยมาหน่อยฮือว่าไง ยังไม่มานะแต่ได้หน้าเขียวไปนะก็ยังได้ลุ้นอยู่นะว่า scatter จะมาหรือเปล่าเซตนี้ไหมมาเลยไหมฮึบฮึบยังนะฮะก็ได้หน้าเขียวไปอีกนะครับผมฮึบมีต่อหรือเปล่ามีต่อหรือเปล่าโอ้โห เอ้ยนั่นแหละโอ้โหในที่สุดมันก็เข้านะฮะเอาเรื่องจัดเลยนะครับผมแต่ ไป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 ฮึบโอเคนะได้ J มาก่อนได้มา9บาทลงมาต่อไม่ได้อะไรนะเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกเออ bet 30จะได้เท่าไหร่นะฮะหรือจะไม่แตกเลยนะฮะมันจะเป็นช่วงดูดหรือเปล่าหน้าเขียวก็10มานะ54บาทลงมาต่อโอ้โหแม่เอ้ยว่าวไปฮึบ โอ้โห ฮึบได้เคมาก่อน72บาทลงมาต่อว่าไง ก็ไม่ได้อะไรนะ เอาหน่อยลูก Q มา24บาทแหมเบาจัดๆเลยนะฮะโอ้โหดู ฮึบ J มาก่อนลงมาต่อฮึบ ไม่ไหลเลยนะฮะโอ้โห แอบเซ็งแอบเซ็งนะฮะโอเคนะฮะโอ้โหได้นายเขียวมา216บาท แม่ เบาจัดเลยนะฮะโอ้โห scatter เข้าทันทีได้มา400นะฮะเป็น30นะฮะ ไปกันต่อยาวไปกันต่อยาวนะครับผมลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อมาไหมแล้วตอนนี้ scatter จะมาอีกดอกหนึ่งหรือเปล่ามาไหมสิเอาเลือกจัดนะครับผมโอ้ scatter มา2รอบติด อยากชอบเลยนะแบบนี้ลุ้นกันยาวๆ10ทีนี้ว่าไงฮึบหน้าเขียวมาก่อนเลยดอกแรก108บาทลงมาต่อว่าไงฮึบนั่นแหละ Q กับ K มานะ78บาทมีอีกไหมแล้วนั่นแหละ10กับ J มานะลงมาต่อฮึบโอ้โหมี Y แต่ไม่ได้ใช้แต่ก็ได้ไป213บาทQ มาดอกนี้192บาทมีต่อหรือเปล่าฮึบก็ไม่ได้มีต่ออีกแล้วนะฮะแม่เอ้ยแอบเซ็งนะฮะ โอเคหน้าเขียวกับหน้าม่วงมา300ลงมา K ต่อสวยนะครับผม288บาทแล้ว Y เข้า J มาต่อ105บาทว่าไงสิโอ้โห ชุดนี้ไป693บาทครับผมนะฮะยาวกันไปยาวกันไปยาวกันไปโอ้โหว้าว อย่าว้าวเยอะอย่าว้าวเยอะ ฮึบดอกนี้ว่าไงดอกนี้ว่าไง scatter ฟรีในฟรีมาหรือเปล่าฟรีในฟรีมาหรือเปล่า ยังนะฮะไม่มาแม่เอ๋ยฮึบ โอ้โห โอเคนะครับผมฮึบลงมาต่อว่าไง ขออีกนะ ทีสุดท้ายทีสุดท้ายว่าไงสิ เฮ้ยฟรีในฟรีมาหรือเปล่าฟรีในฟรี ไหนไหนเอ้ยนั่นแหละโอ้โหฟรีในฟรีเข้าอีกนะโอ้โหอยากชอบเลยนะครับผมแม่เอ๋ยโอเคหน้าแดงไปก่อนนะครับผมโอ้โหมา5ตัวเลย12ทีพอดีแบบนี้แม่เอ๋ยอยากชอบนะฮะ โอ้ยน่าถึงก็คันคอกันเลยทีเดียวนะครับผมแม่ยาวกันไปยาวกันไปยาวกันไปโอเค10มาก่อน180ลงมาต่อว่าไงโอ้โหไม่มีคิวแถวแรกอย่างเซ็งนะฮะไปกันต่อเยเคดอกนี้หน้าฟ้ามา 2,300 เอาเลือกจัดนะครับผมโอ้โห เด็ดๆเลยเน้นๆเลย ฮึบ โอเคเจมานะดอกนี้ฮึบแล้วหน้าเขียวมา468บาทแล้วเคกับ10มา672บาทฮึบแล้วหน้าแดงมาดอกนี้เยเค 4,500 เอาลึกจัดแล้ววายมาต่อโอ้โห เฮ้อ 5,940 ชุดนี้ นะฮะ ฮึบนั่นแหละเจมาโอ้โห ลงมาต่อว่าไงขออีกขออีกขออีก ฮึบ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอึบโอเค10มาก่อนลงมาต่อมีไหม โอ้โหเสียดายไม่เป็นคิวแถวแรกวะ นะฮะ ฮึบ เคมาดอกนี้สวยๆไป4 5 6แม่เอ้ยนะฮะ ฮึบ มา ฮึบ อึบโอเคได้เคไปนะฮะโอ้โห10มาต่อนะ504บาทลงมาต่อโอ้โหไม่ได้ต่อเสียดายหน้าเขียวแถว3นั้นไม่มีนะฮะได้ไป744บาทรวมปั่นไปเท่าไหร่20ทีนะฮะโอ้โหได้มา22ทีได้มา 11,000 คุ้มๆเลยนะฮะ โอ้โห แล้วมาอย่างไวจบอย่างไวผมว่าผมพอเลยนะฮะ แม่งเดี๋ยวแม่งดูดคืนแน่นะฮะมาขนาดนี้แล้วนะฮะก็ สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรก็พิมพ์เข้ามาคุยกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้าไปและแวะ